เซียนพันธุ์อมตะปะทะฮีโร่
ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้นี่ เลิกพูดไร้สาระแล้วมาสู้กันดีกว่านะเคล็ดวิชาก้าวกระบี่เดียวดาย หน่อยแกเก่งดีนี่นะใช้เคล็ดวิชาอะไรกันงั้นเหรอแต่ว่านะไม่ว่าจะกี่เคล็ดวิชาก็ทำอะไรฉันคนนี้ไม่ได้หรอกนะ เร็วมากไม่ใช่ว่าเจ้านี่ครั้งที่แล้วที่เคยสู้กันมันใช้พลังฮีโร่ธาตุไฟหรอกเหรอหน่อยแก อย่ามาดูถูกกันนะเฟ้ยก็เข้ามาสิวะเอาแล้วล่ะครับจากที่นักเรียนจากโรงเรียนนินจาจะเข้าไปโจมตีทางฝั่งของนักเรียนซิลเซียนแต่กลับกลายเป็นว่าโดนโจมตีกลับแบบไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวช่างเป็นการต่อสู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจจริงๆดูเหมือนว่าการที่โรงเรียนชื่อดังจากเขตแดนใต้ได้เปลี่ยนชื่อนั้นคงจะไม่ได้เปลี่ยนไปแค่ชื่อเพียงอย่างเดียวแต่ความสามารถและความแข็งแกร่งของนักเรียนเองก็ยังได้รับการยกระดับขึ้นเยอะมากเลยจริงๆอย่างไรก็ตามหากว่าพวกเขายังคงต่อสู้กันอย่างสูสีต่อไปแบบนี้แล้วเราก็ในไม่ช้าเราอาจจะได้เห็นผลการต่อสู้ว่าใครจะเป็นผู้แพ้หรือใครจะเป็นผู้ชนะแน่นอนว่าตอนนี้ทั้งโรงเรียนยอดมนุษย์และโรงเรียนนินจาได้เจอของเหนียวเคี้ยวยากเข้าให้แล้วล่ะครับ สุดยอดจำได้ว่าในการแข่งขันครั้งก่อนเด็กคนนี้ไม่สามารถแม้กระทั่งแตะต้องตัวนักเรียนจากโรงเรียนนินจาได้เลยนี่นา ฉันยอมรับก็ได้ว่าฉันประเมินพลังของนายต่ำไปยอมรับเลยล่ะว่านายแข็งแกร่งขึ้นกว่าครั้งก่อนมากจริงๆดูเหมือนว่าฉันจะยังฝึกหนักไม่พอที่จะจัดการกับนายให้ได้ภายในหนึ่งกระบวนท่างั้นสินะ ปากดีนักนะเข้ามาเลย
บ้าจริง
เคล็ดวิชา กระบี่ไร้เนตร
หมอนั่นแข็งแกร่งจริงๆ การเคลื่อนไหวนั่นมันอะไรกัน ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ยี่เจ็บใจนะ หัวหน้าคะ แบบนี้พวกเราจะยังไงกันดี หมอนั่นน่ะ ให้ฉันจัดการเอง ส่วนพวกเธอน่ะ ไปหยุดการชาร์จพลังจากหัวหน้าของพวกมันซะ เอาล่ะพวกเรารีบไปกันเถอะ
พวกนายทุกคนรีบไปจัดการคนที่กำลังชาร์จพลังนั่นซะส่วนฉันจะจัดการกับหมอนี่เองรับทราบเฮ้ยว่าแต่ทำไมแกน่ะถึงได้เอาแต่ยืนดูพวกเราสู้อยู่เฉยๆไม่มาช่วยกันสักทีฉันกำลังสงสัยถึงแผนการของพวกนั้นอยู่นะสิจะมามัวสงสัยบ้าสงสัยบออะไรกันไอ้ลูกบอลพลังยักษ์ที่อยู่ตรงหน้านายนั่นไงคือแผนการของพวกมันน่ะในการแข่งขันครั้งล่าสุดนั่นน่ะทั้งโรงเรียนของพวกมันมีเพียงแค่จือหาวคนเดียวเท่านั้นที่สามารถจับ monster และทำคะแนนให้กับโรงเรียนของพวกมันได้ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมตอนนี้ทั้งหลานปิงและจือหาวเพียงแค่สองคนสามารถหยุดทั้งฉันและโรงเรียนเวทมนต์เอาไว้ได้แต่ทั้งที่หัวหน้าห้องของพวกมันเองก็ไม่สามารถขยับตัวเพียงเพราะชาร์จพลังได้ทั้งที่มีโอกาสในการบุกเข้าไปแล้วแท้ๆแต่แกเองก็ยังมัวมายืนเฉยอยู่ได้ ก็ได้งั้นพวกเราบุกเข้าไปกันเลย <laughs> แย่หน่อยนะเจ้าพวกโรงเรียนยอดมนุษย์ที่พุ่งเข้าไปหาเพื่อนของฉันคนนั้นน่ะ หมายความว่ายังไงกันน่ะเซียวลู่น่ะแข็งแกร่งเกินกว่าพวกเราหลายขุมเลยล่ะจะบอกอะไรให้นะพลังของพวกฉันน่ะยังไม่ได้แม้แต่ครึ่งหนึ่งของเสี่ยวลู่เลยด้วยซ้ำ อะไรนะไปเลยพวกเรารีบหยุดพวกมันให้ได้เสี่ยวลู่พวกนั้นกำลังไปหาเธอแล้วฉันขอแนะนำให้นายเรียกเพื่อนๆของนายกลับมาสู้กับฉันจะดีกว่านะถ้าไม่อยากเจอกับฝันร้ายนะ เสี่ยวลู่ให้พวกมันได้ลิ้มรสของพลังแห่งครึ่งก้าวสู่ความเป็นเทพเลย
ผมในฐานะผู้เขียนจะขออธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับการฝึกฝนพลังชีพเปลี่ยนแปลงพลังและกลายเป็นพลังเทพหรือเซียนปลายทางของพวกเขาก็คือความว่างเปล่าที่หลอมรวมกับสิ่งที่เรียกว่าเต๋าซึ่งนั่นหมายถึงความเป็นอมตะซึ่งถ้าหากว่าทุกท่านฟังมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่เข้าใจแล้วล่ะก็ช่างแม่งครับ
มาครึ่งกงครึ่งก้าวอะไรพวกแกก็แค่อยากจะข่มขวัญพวกฉันมากกว่าละมั้ง
เอาแล้วล่ะสิครับตอนนี้เหล่านักเรียนจากทั้ง3โรงเรียนกำลังบินมุ่งหน้าตรงไปหานักเรียนของโรงเรียนซิลเซียนแล้วล่ะครับ
ควบคุมลมปราณไม่ดีแล้วรีบถอยออกมาก่อนเร็วเข้า
ไฮเก๊กพิชิตมาร
อะไรกันบ้าหน้าขยับไม่ได้เลย
เจ็บจัง ไม่ต้องตกใจไปหรอกนะขอแค่เพียงพวกเธอไม่พยายามขัดขืนเคล็ดวิชานี่ก็จะไม่ทำอะไรกับพวกเธอ
นี่มัน
พลังนั้นมันอะไรกันน่ะ
ไทเก๊กพิชิตมารงั้นเหรอเคล็ดวิชานี่รุนแรงจนอย่างกับสามารถฆ่าคนได้เลย
นี่มันบ้าไปแล้วแน่ๆ
คนจากโรงเรียนซิวเซียนพวกนี้
แข็งแกร่งจริงๆ
โรงเรียนเพียงโรงเรียนเดียวสามารถจัดการกับโรงเรียนทั้งสามได้ภายในกระบวนท่าเดียวแถมยังมีนักเรียนอีกคนที่กำลังชาร์จลูกบอลพลังอย่างนั้นเหรอ
โรงเรียนซิวเซียนนั่นช่างน่ากลัวจริงๆแบบนี้แล้วทั้ง3โรงเรียนจะทำยังไงกันต่อนะ
พูดอะไรกันน่ะ
นี่นายลืมไปแล้วหรือยังไงกันว่าธรรมเนียมของโลกของเราน่ะเป็นยังไงพวกเราน่ะต้องไม่ยอมแพ้จนกว่าจะถึงวินาทีสุดท้ายสิ
ใช่แล้วพวกเราต้องไม่ยอมแพ้ในการเชียร์อีก3โรงเรียนสิ
แต่จะว่าไปแล้วพลังระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยมันก็ดูเกินไปจริงๆนั่นแหละนะฉันละสงสัยจริงๆว่าใครกันที่เป็นคนสอนให้พวกเขาใช้เคล็ดวิชาอันตรายแบบนี้นะ
จะใครซะได้ล่ะก็ไอ้หนุ่มชุดดำหยานเซินยังไงล่ะ
การต่อสู้ครั้งที่แล้วที่หยานเซินสู้กับเรนโบว์เรนเจอร์สนะฉันยังจำได้ไม่เคยลืมเลยล่ะ แต่ว่าพลังฮีโร่มันสามารถสอนกันได้ด้วยเหรอไม่ใช่ว่าพลังฮีโร่ที่ได้รับมาตั้งแต่เกิดมันเป็นของใครของมันกันหรอกเหรอ
ฉันน่ะเคยได้ยินมาว่าสิ่งที่นักเรียนโรงเรียนพวกนั้นเรียนน่ะไม่ใช่พลังฮีโร่แต่ว่าเป็นการฝึกฝนตลอดทั้งชีวิตเพื่อให้ได้รับมาซึ่งพลังและปัญญา
แต่ว่านะฉันน่ะมีน้องชายฝาแฝด2คนเรียนอยู่ที่โรงเรียนนั่นฉันไม่เห็นว่าไอ้หนุ่มชุดดำหยันเซินจะสอนอะไรไปมากกว่าให้นักเรียนคัดกฎของโรงเรียนเป็นพันๆครั้งเลยจะบอกอะไรให้นะน้องชายของฉันน่ะคัดกฎบ้าบอนั่นซะจนมือเคล็ดมือปวดไปหมดแล้วเดี๋ยวก่อนนะมัวแต่คุยกันเรื่องนั้นข้างบนนั่นเกิดอะไรขึ้นกันแล้วล่ะ
ดูนั่นสิ
หัวหน้าทีมของโรงเรียนยอดมนุษย์กำลังทำอะไรบางอย่างแล้ว
คนแล้วคนเล่า ไม่ว่าจะกี่คน กี่คนก็ตาม
ฮะ
พวกแกทุกคน ไม่ว่าจะโรงเรียนไหน ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมพวกแกถึงต้องทำให้ฉันโกรธได้ถึงขนาดนี้ พวกแกคิดว่าโรงเรียนยอดมนุษย์ของฉันเป็นมะม่วงกันหรือยังไงถึงได้ชอบมาแย่มาสอยกันอยู่นั่น
ไม่นะ หัวหน้าหน่วยของโรงเรียนยอดมนุษย์กำลังโกรธแล้ว
บ้าเอ้ยแผนที่วางกันไว้ยังไม่สำเร็จดีไอ้เจ้าหมอนี่ก็ทำมาฟิวขาดอีกแล้วอย่างนั้นเหรอเอาเข้าให้แล้วสิพลังของหมอนั่นคือการที่ยิ่งโกรธพลังของมันจะยิ่งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและยิ่งพลังมากขึ้นเรื่อยๆก็จะยิ่งทำให้เขาทะลวงผ่านขีดจำกัดของตัวเองได้มากขึ้นอีกด้วยในการแข่งขันครั้งก่อนหน้านั้นน่ะทั้งที่โรงเรียนนินจาได้คะแนนนำไปมากกว่าโรงเรียนไหนๆจนใครๆก็คิดว่าในปีนั้นโรงเรียนนินจาจะต้องลอยลำขึ้นเป็นผู้ชนะได้อย่างแน่นอนแต่โรงเรียนนินจากลับทำพลาดบางอาจหาญกล้าไปปากดีใส่เจ้าหมอนั่นจนทำให้หมอนั่นฟิวส์ขาดจนกลายเป็นว่าในปีนั้นโรงเรียนยอดมนุษย์เลยกลายเป็นผู้ชนะไปซะงั้นบอกได้เลยล่ะว่าถ้าหมอนั่นฟิวส์ขาดจนระเบิดพลังออกมาแล้วก็ต่อให้ฮีโร่ระดับ God Class ทั้ง10คนก็ยังรับมือยากเลยอะ อย่ามาดูถูกกันนะเว้ย เอาแล้วล่ะครับตอนนี้หัวหน้าทีมของโรงเรียนยอดมนุษย์สามารถทำลายเคล็ดวิชาในการป้องกันของทางฝ่ายโรงเรียนซิลเซียนด้วยการระเบิดพลังความโกรธออกมาและตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าพุ่งตรงไปยังเรือบินของโรงเรียนซิลเซียนแล้วต้องมาดูกันแล้วล่ะครับว่าพลังความโกรธของโรงเรียนยอดมนุษย์จะสามารถเอาชนะนักเรียนโรงเรียนซิลเซียนได้หรือไม่เสี่ยวลู่ระวังเจ้านั่นน่ะยิ่งมันฟิวส์ขาดมากเท่าไหร่พลังของมันก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น
ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะ กระบี่ผนึกมารหนักพันช่าง
อะไรกันเจ้านั่นมันรับกระบี่ได้อย่างนั้นเหรอ ยังรับได้